Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
ของข้ามียาสมุนไพรหม้อต้มมาบอกพวกเจ้า
เป็นหมา
เพราะฉะนั้นเจ้าก็ต้องใช้หม้อสมุนไพรต้มยานี้กินแล้วเลือดลมเจ้าจะดี เจ้าจะสวยงามเปล่งปลั่งทั้งหน้าตา
แต่สวยอยู่แล้ว
และเจ้าก็จะผิวพรรณดีปึงปัง
แสดงว่าไอ้ยาหม้อต้มๆนี่กินแล้วจากภายใน
แล้ว
ใช่แล้วจากภายในสู่ภายนอก
แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรไหมอ่ะถ้าเราใช้อ่ะ
ไม่มียาหม้อนี้จะประกอบไปด้วยสมุนไพรโบราณนานาชนิด ซึ่งใครๆก็รู้จักกันและเป็นที่เลื่องลือเมื่อเจ้าตำไปต้มกับน้ำและเจ้าก็เคี่ยว หลายหลายวันเจ้าก็จะได้ยาหม้อพิเศษนี้ มากิน กินเข้าไปแล้วผิวพรรณเจ้าก็จะสวยงามอย่างข้า
แต่ตกลงอันไหนมันดีกว่ากันอ่ะ
และเจ้ามียาอะไรของเจ้าดีๆ
ใช่ แสดงว่า ของโบราณโบราณ
เริ่ม
ของโบราณ
เขา
งงแล้ว
โบราณ
นี่ก็ดี
ว่า
นี่ดี
เหมือนกันนะเนี่ยขมิ้นก็นะก็ดี
ใช่แล้ว ถูกต้องขมิ้นก็ดีไพลก็
ใคร
อ่า
ดี
อะไรอีก
มะขาม
อ๋อ
แล้วไม่ว่าจะเป็นเกลือคนโบราณโบราณน้ำอบแป้งล่ำเราจะไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมี
โอ้ โอ
เพราะฉะนั้นยัง้ไงโบราณโบราณซะก็เป็นรากฐานของการนำมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ วันนี้ข้าก็มียาผีบอกมาบอกพวกเจ้ากัน
โอ้ โอ้ดูผีดูสิโอ้
ต้องลองใช้มั้งละ
จริงเริ่มเชื่อแล้วนะเนี่ยดูผี
ไหน
เห็นไหม
ยังผิวพรรณดีเลยเห็นไหม
ผิวพรรณก็เต่งตึงกัน
เอ
ขนาดเพิ่งใช้นะ
ทุกคน
อ
เนี่ย
จริงๆแล้วของโบราณโบราณเขาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่
เห็นไหมหน้าตาก็จะผิวพรรณเต่งตึง
เออ เออไม่ต้องเฉพาะของสมัยใหม่เนาะต้องเรียนเนาะ
ข้าจะเริ่มหิวอาหาร
เริ่มเชื่อแล้ว
แต่ว่าข้าจะยังอยากให้ทุกท่านได้รู้สรรพคุณทั้งหลายนานาชนิดต่อไป แล้วก็ยังมีสมุนไพรอีกนานาชนิดที่คนที่ออกลูกข้าอยากจะบอกให้เป็นความรู้
ว่า
ของเจ้ามีอะไรดีกว่าข้า มันเป็นสมุนไพรที่เราไปเข้าในหม้ออบคนที่ออกลูกจะต้องอยู่ไฟแล้วก็อบไม่ให้เนื้อตัวเนี่ย มันร้อนจนเกินไปแล้วเพื่อเป็นการทำให้ข้างในมันเย็น
อ๋อข้างในมันจะเย็นมากเลย
อ๋อ และของเจ้าในบ้านเมืองเจ้าเขาเรียกอะไรนะข้าจำไม่ได้ เรียกว่าสะ ข้าเคยได้ยินมา
สปา สปา
อ่าใช่แล้วบ้านเมืองเจ้าเป็นยังไงสปาเป็นยังไงข้าอยากรู
สุดยอดเลยเราเข้าประจำเล้ยอ่ะ
โอ้
อื
เรียมอธิบายไปว่าสปาที่เจ้าไปเข้ามามันช่วยอะไรเจ้าบ้าง
ม
เออแต่สปานี่ก็มีไพลมีขมิ้นด้วยนะ
ใช่เห็นไหมสุดท้ายแล้วเจ้าก็ต้องใช้สมุนไพรยาผีบอก
โอ้ ตัวยังกับ โอ
ที่ข้ามาบอกกับพวกเจ้า
้ เอาผีซน
เออ
ผี
ตกลงสมัยก่อนนี่ดีจริงๆเหรออุ๊ย
ซน
อืม
ตายแล้วขโมย
มันสนใจ
ซน
พวกเจ้าทุกตนสนใจ เราไม่เคยเห็น
ของสมัยใหม่
ถึงแม้ว่าจะมีของสมัยใหม่แต่ยังไงก็อยากให้ทุกคน
อย่านะแพงนะ
ต้องยึดถือ สมุนไพรโบราณที่มีมาแต่ดั้งเดิม
ว่าแพงอย่าซน
อยากหิวอาหารเหลือเกิน
เอ้ยน่ากลัวมากเลย
จ้า งั้นไปเถอะแม่ปอบเอ้ย
อืม อื
หิวแล้วเหรอจ๊ะเดี๋ยวจะมากินเราซะก่อน
ม อยากจะกินไส้
เอ๊ะ
อ้าว
เหลือเกิน
อ๋ออย่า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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นปอบปอบใจเย็นเย็นปอบใจเย็นไว้จะ
ขวัญ
เออใจเย็น
ปอบ
ขวัญ
ครับพี่ขวัญนี่ป้าปอบนะ
ขวัญ ขวัญอะใจเย็นๆขวัญใจเย็น
ใจเย็นๆแล้วเจ้ามีอะไรจะแนะนำข้าเพิ่มเติมอีกไหมบางครั้งสัมภเวสีของข้า บางครั้งผีรอบดวงตามันมองคำเจ้าพอมีอะไร
อ๋อรุ่นใหม่
ที่พวกมัน
ๆไอไอครีม
มีสมัยใหม่ไอ
จะสามารถ
เจล
อ่า
ไอเจล
ไอครีมไอครีมสุดยอด
ไอเจียวเป็นยังไง
ป้ายตาปุ๊บจากแพนด้า
โอ้โห เย็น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 
ไหนเจ้าเอามาแสดงต่อหน้าข้าสิไอเจลคืออะไร
สวย
มันเป็นยังไง
จัดมาไอเจล
โอ้
ปี๊ดปี๊ดออกมา
ทายังไง
ใสใส ป้ายไปที่ตา
โอ้เวลาที่ข้าเวลาที่พวกข้าไปล่าเหยื่อ
โอ้โห ใช่อดหลับอดนอน
กลับมาอดหลับอดนอน
ใช้ไอเจลป้ายไป
โอ้ยข้ารู้สึกว่าทาไปแล้วโอ
ตาเด้ง เห็นไหม
้ยพวกเจ้าเห็นไหม ตาข้าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหถึงกับ
โอ้ ยนวลสว่างอย่างนี้ <laughs> ข้าจะกลับไปโอ้หน้าผีจะต้องประทับใจข้าแน่ๆพวกข้าก็มีกิ๊กผีเหมือนกัน
สวยไหม
โอ้โหมีกี่ทีเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านมาเที่ยวที่นี่แล้วเราก็จะให้ท่านเอาผลิตภัณฑ์สมัยใหม่
ใช่ไหม พวกเจ้าให้ข้าหรือ
เอากลับไปสู่เมืองผีปอบของท่านด้วย
มอบให้ข้าเป็นของขวัญหรือ
ใช่แล้ว
งั้นข้าก็จะมีของขวัญให้กับพวกเจ้า แม่นางคนนี้แม่นางเลียมเผื่ออนาคตข้างหน้า
เอาหม้อไป
เอาหม้อยาต้มสมุนไพรไปเจ้าจะได้มีผิวพรรณที่เต่งตังไม่ใช่กระด่างกระดำอย่างนี้
เจ้าจะได้ อ๋อ นึกว่าจะได้มีหม้อเป็นของตัวเอง
แต่อันนี้น่าจะเข้ากับขวัญมากกว่านะ
ได้
หน้าโม
อ้าวไม่ใช่
อ่า
ถ้า เจ้านำมา ส่งขึ้นมา อันนี้
ข้าจะไปจับปลาแล้วนะ
ข้าจะนำให้เจ้า
โอ้โห
ไปไว้ใช้บำรุง
ไปใส่น้ำมะพร้าวกันเลยทีเดียว้
แล้วอันนี ข้าก็ขอมอบให้เจ้าไปบำรุงหน้า
ค่ะ
ได้เวลา ที่ข้าต้องไปหาอาหารแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ข้าหิว
อาหารลอยมาแล้ว
แล้วใกล้เช้าแล้ว
อาหารลอยมาแล้ว
ข้าต้องไปพวกเจ้าสัมภเวสี
วางไว้ก่อน
จงติดตามพวกข้าไป
ค่อยๆเดินนะ เบาๆ
บ๊ายบายนะคะ
ข้าต้องไปแล้ว
บายบายนะจ๊ะ
พวกเจ้าลงไป
สะดุดกันตายปะเนี่ย ขวัญไม่จบนะขวัญเดินตามนะ
โอ้โห ก็ดูสิปอบเขาผิวพรรณแบบว่า โอ้โห แสดงว่าของสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ย มันก็มาจากเมื่อก่อนนี้แหละที่มีพวกขมิ้นไพรสนอะไรเกลือ่กงอะไรก็แล้วแต่
ใช
โอ้โห แสดงว่าสุดยอด
ของโบราณนี่ก็ดีนะเนี่ยเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันอ่ะเสียตังค์ตั้งเยอะเนี่ย
ใช่ เพราะว่าบางเดี๋ยวนี้นะ เราคิดแต่ว่าของสมัยใหม่ต้องใช้ครีมรู้สึกว่าเป็นหมื่นเป็นพัน
ต้องแพง ใช่
อะไรอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย
เรียมพลาด
ใกล้ๆบ้านนี่เลยที่บ้านนะ มีไหม
ขวัญ
ทีหลังไม่ต้องนะ เห็นไหมเจ๊ปอบเนี่ยดูเจ๊ปอบ สวยได้กว่านี้อีก ตังค์ก็ไม่เสีย เนี่ยใช้ของที่บ้านนี่แหละ หรือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็เอาพวกไอเศษฟางๆอะไรมาขัดๆเอาก็ได้
ไม่ได้ต้องเป็นเกลือ
อ๋อ
ทีนี้เจ๊ปอบบอกไว้ว่าเป็นเกลือแหละเดี๋ยวเรียมจะลองบ้าง
แบบว่าขัดยังไงนะ ขัดอย่างนี้ ถู ต้องขัด ขัด
อืม
ขัด ขัด ขัดอะไร
อย่าเกินนะ <laughs> อย่าเกินอย่าเกิน
แหม รู้ทัน รู้ทันอีกแล้วอ่ะ รู้ทัน
อืม
ตบจริงตลอด
เดี๋ยว โป๊ะ
ตบจริงตลอดอันนี้ เยอะตบอ่ะ
อย่าไปยุ่งนะ
แหมถ้าเป็นห่วงเนื้อห่วงตัว
เอาค่ะ
กี่ครั้งแล้วเนี่ย เจอกันกี่ครั้งแล้ว แหม
กี่ครั้งเจอกันกี่
คิดคิดนะเนี่ย คิดนะเนี่ย คิดนะเนี่ย
หลายครั้งอยู่
น่ะ
<laughs> งง
ตลอด ตลอด แล้วตกตกลงว่าไงเนี่ย
ไหว
บอกแล้วใช่ไหมว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องไปซื้อแล้ว ไอ้ครีมแพงๆอ่ะ
โอเค
สมัยเก่าใช้ได้ดีเหมือนกัน นะจ๊ะ
ใช่
เห็นไหม
ไพรขมิ้น
สวยเนียน อ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าต้องใช้อะไรบ้าง
ไพรขมิ้นมะขามเกลือ
อืม อ่าอ่า
สมุนไพรไทย
อ่า
ยอดเดี๋ยวเรียนจะไปใช้
ไม่เสียตังค์ ใช้ได้ดี สวยเด้ง ดำเนียน
ฮะ
ดำเนียน อ๋อเขาคนอื่นเขาขาวเนี่ยไอ้นี่ดำเนียน แบบว่าต้องเข้าใจว่าน้องเรียมเขาแบบเป็นสาวชาวทุ่งเขาก็ตากแดด
อืม
แต่บอกได้เลยว่าสาวชาวทุ่งสวยขนาดนี้นี่ก็เรียกว่าสุดยอดแล้วใช่ไหมจ๊ะ
บ้า บ้า อาย
ตบจะขนลุกเลยโอ้โห
sorry
เรียม
ค่ะ
เรียมไปเรียนที่ไหนมานี่มันซอร่ง sorry อะไรเนี่ย สาวไทยก็ต้อง ขอโทษค่ะพี่อย่างนี้ เออ จะมาซอร่ง sorry หื
มีกิ๊กเป็นฝรั่ง
ม มีกิ๊ก
เฮ้ยใช่
มีกิ๊ก เป็นฝรั่ง พูดอย่างนี้
โอ้โอ้ยไม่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 รอเรนรอเรน
พูดอย่างนี้เอาเป็นว่า พอเลยพอเลย คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
อ่า ใช่
อย่าลืมดูแลรักษาตัวเอง แล้วก็ใช้สมุนไพรไทยได้สมุน
ใช่
เอาหรือว่าเอาแบบของใหม่ๆ สมัยใหม่ควบคู่กันไปได้แต่ว่าต้องดูในเป๋าด้วย
ไม่ ใช่แต่ไม่ใช่ว่าของแพงนี่จะดีนะคะไม่ได้ดีเสมอไปนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
มีกระโดดเจาะแจ๊ะกับกระโดดแต่งตัวนะคะอย่าลืมดูกันนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้ว แล้วก็ห้ามลืม คุณผู้ชมทางบ้านห้ามลืมเด็ดขาดเลย เพราะว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านในวันอังคาร พบกับเราสองคน ท่านจะ ได้สมนาคุณจากเรา นั่นคือเบอร์โทร
เบอร์ เอ้ยเดี๋ยวไปเคลียร์กันที่บ้านนะ
โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรียมต้องขอตัวไปเคลียร์กับน้องขวัญ เอ้ย ไม่ใช่สิ สับสนตัวเองเพราะว่ารีบจัดไงรีบจัด
ใช่เหรอ
เพราะว่าน้องเรียม
ขวัญจะสองเพศปะ
น้องเรียมเขามีกิ๊กเป็นฝรั่ง เดี๋ยวขวัญจะต้องไปเคลียร์ว่า
อ๋อ
ไอ้ฝรั่งคนนั้นมันเป็นใคร มันมาแย่งน้องเรียมไป
เอาเป็นว่าพบกับเราในสัปดาห์หน้าวันอังคาร
วันนี้
สวัสดีวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์